สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาดูนะครับ ผลออกนะครับ หนึ่งสี่แปดแล้วก็ล่างหนึ่งหนึ่งนะครับ เข้าตัวกลับนะครับ แปดสี่ แอดให้ไปแปดสี่แต่เข้าสี่แปดนะครับ ดูในตารางให้จับตารางแตกสามตัวเลยนะครับ หนึ่งสี่แปดยินดีกับท่านที่จับ เลขสามตัวในตารางด้วยนะครับหนึ่งสี่แปด มีใครใครถูกเราคอมเมนต์ไม่ให้มันเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์เสือด้วยนะครับ โอ้วันนานนี้ ต้องมาอีกครับมาอีก ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับอาจารย์เสือด้วยครับ